ที่ทุกคน อวยพรให้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะได้มีความสุขแล้วก็สุขภาพดีกลับไปด้วยทุกคนนะครับ ขอให้คำอวยพรของทุกคนได้ กลับไปถึงตัวเองทุกคนนะ ให้ทุกคนได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ต่อให้วันเกิดจะผ่านไปสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยังคงเด็กเหมือนเดิมนะฮะ มีคนบอกว่ากำลังดูคุณชายพุทธิพัฒน์ย้อนหลังเลยนะ อันนี้คือ ไกลมากนะฮะ ถ้าเกิดนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะฮะ นี่คือไกลแบบ ไกลสุดๆเลย มีภาษาญี่ปุ่นมาด้วย โห มี international fans แบบเยอะมาก ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่า มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันนะครับ มีคนบอกว่าหน้าเด็กตลอดกาลนี่ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่จริงพอสมควรนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องขอรับไว้เลย อันนี้มีฟิลิปปินส์มีอินโดนีเซียนะครับ มีเวียดนาม มีออสเตรียเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ Hello all international fans and thank you very much. Cambodia มาแล้ว Thank you very much นะครับ for supporting me. สุขสันต์วันเกิดครับ สุขสันต์วันเกิดตัวเองด้วยนะฮะ วันนี้แวะมาเล็กน้อยนะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ พูดย้อนอีกแล้ว พูดวนๆไปวนมานี่แหละครับ เพื่อแบบใครๆเข้าใครออกอะไรเงี้ย จะได้แบบว่าได้ยินประโยคเดิมๆซ้ำๆก็อยากจะขอบคุณนั่นแหละครับ ไม่มีอะไร ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ไปทำงานมานะฮะ โอ้ มีคนบอกว่าฟอร์มการนะจ๊ะบุรีนะฮะ มาจากหลายพื้นที่นะฮะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับ ในทุกๆวันทุกๆวินาทีเลยนะฮะ ก็รักทุกคนนะครับ วันนี้น่าจะ อยู่ไม่นานฮะ เฮ้ย วันนี้วันเกิดพี่เจมบอกว่าพรุ่งนี้วันเกิดหนูแล้ว Happy Birthday ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันนี้ แล้วก็คนที่เกิดเดือนนี้ หรือว่าคนที่เกิดเดือนอื่นก็ตามนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่าคนเกิดเดือนนี้ เยอะมากเลยอ่ะ ส่วนใหญ่คนที่เกิดเดือนนี้จะเป็นคนที่หน้าตาดีนะฮะ มีคนบอกว่าอายุ 29 แล้วแต่หน้าเหมือน 22 เอง อันนี้ก็อาจจะเถียงได้ยากนะครับ ดูจาก ใบหน้าเลยแล้วก็ ก็ปฏิเสธได้ยากฮะ สำหรับใครที่ไม่สบายอยู่นะครับ ก็ขอให้หายไวๆนะครับผมแล้วก็ ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ โอเค แวะมาทักทายแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะมี Live เป็นจริงเป็นจังหรือว่าเป็น